I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your D Ms in the P M.
ครับผมเหนื่อยเลยก็ต้องกราบสวัสดีวัยรุ่นไทยเชื้อสายดาวคันกันด้วยนะครับผมวันนี้เข้ามาอยู่ผม Harry Channel กันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม มาครับผมวันนี้ก็มาลุยกันค่าย พี จี กันเหมือนเดิมครับผมคุณผู้ชม ก็ก่อนหนึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยครับผมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของทางเรานั่นเองก็ คลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาดเด้อครับเด้อจัดปุย
Okay.
มาวันนี้มีมาเลยห้าร้อยครับผม จะหวานเจี๊ยบหรือเปล่าปะขอไปที่เอออันนี้แล้วกันคุณผู้ชม มาเดี๋ยวค่อยอัพเออโอ้โหช็อตแรกมาก่อนเลยหวานเจี๊ยบ มาน้อยแต่มานะหวาซาน ก็มาน้อยแต่มานะอ่ะนะ วันนี้อยากได้ scatter ว่ะเฮ้ย อย่างเงียบอย่างเงียบโอ้โห มาคุณผู้ชม ลุยกันต่อครับผมยาวๆแบบนี้ยาวๆ แบบนี้ยาวๆไปเลย ก็ ฝากไลค์กดติดตามไว้ด้วยคุณผู้ชมเออเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางเรานั่นเองใครที่อยากดูเกมไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้โอ้โหแล้วมาช็อตนี้หวานเจี๊ยบ ใครอยากดูเกมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมแต่ช่วงนี้ขอเป็นค่าย พี จี ก่อนละกัน ขออนุญาตยังไม่เล่นค่ายอื่นนะครับผมเออ เรามันสาย พี จี อยู่ละ ไปลุยตามล่า scatter ครับผม จะมาหรือเปล่า ไม่มาไม่เป็นไรแต่ขอไหลโหดๆอ่ะได้ปะ เฮ้ยเจอปึ๊บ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 โอ้โห จะมาก็ไม่มาเฮ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โหไปไหลไปสวยๆแบบนี้ โอ้โห มาดิครับนอนนอนเรียบร้อยไปเด้ช็อตนี้หวานเจี๊ยบ เฮ้ยคุณผู้ชมแต่เอาจริงพอได้เลยนะ เอาจริงพอได้แล้วนะไม่ต้องไปต่อแล้วเนี่ย แค่นี้ก็ ถือว่าหวานเจี๊ยบแล้วนะสุดแล้วนะ เออจะฝืนไปต่อทำไมครับผมเออ เอองั้นผมก็ขอพอเลยดีกว่าคุณผู้ชม เจ็บคอแล้วผมเริ่มไม่ไหวแล้วผมขอคลิปนี้เป็นขอคลิปไปไวมาไวแล้วกันไม่ว่ากันเนาะคุณผู้ชม ตามที่บอกเลยครับผมใครที่อยากดูเกมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผม เออพูดคุยทักทายกันได้นะคุณผู้ชมผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม ก็พอแค่นี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายคุณผู้ชม